ไม่พบผู้ติดเชื้อมานานถึง 35 วันนะครับแต่ล่าสุดวันนี้ครับจังหวัดเชียงใหม่เราพบผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มอีก1รายซึ่งรายนี้นะครับมีประวัติเดินทางกลับมาจากจังหวัดภูเก็ตด้วยครับ ศูนย์ปฏิบัติการด้านข่าวโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แถลงพบผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด -19 เพิ่ม 1 รายที่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่ไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อยืนยันเพิ่มมาเป็นระยะเวลา 35 วันติดต่อกันผู้ติดเชื้อเป็นเพศชายอายุ39 ปีมีอาชีพรับจ้างมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่แต่ทำงานที่จังหวัดภูเก็ตและได้เดินทางกลับมายังจังหวัดเชียงใหม่พร้อมภรรยาและบุตรเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาผ่านด่านการคัดกรองเนื่องจากไม่พบไข้เจ้าหน้าที่จึงได้กักตัวที่บ้านพักของตนในพื้นที่อำเภอสันกำแพงเป็นระยะเวลา 14 วันตามมาตรการของจังหวัดที่กักตัวผู้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงโดยมีเจ้าหน้าที่อสม.เข้าไปตรวจไข้ทุกวันและเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมได้ตรวจพบเชื้อโควิด -19 จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลสันกำแพงและส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครพิงค์โดยที่ไม่แสดงอาการสำหรับภรรยาอายุ 35 ปีและบุตรชายอายุ 3 ปีเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจหาเชื้อโควิด -19 แล้วนะครับซึ่งขณะนี้กำลังรอผลตรวจและนอกจากนี้ทางเทศบาลตำบลสันกำแพงและสาธารณสุขได้เข้าไปทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคบ้านพักของผู้ติดเชื้อแล้ว ยังคงต้อง